ครับสวัสดีครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เราจัด อบรม 3 ครั้ง ครั้งแรกในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ ครั้งที่ 2 การบริหารจัดการเงินและการลงทุนในยุคดิจิทัล และครั้งที่ 3 การเปิดธุรกิจ SME สำหรับปี 68 สถานทูต ก็ยังใช้ธีมในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพนะฮะ เราต้องการที่จะเพิ่มทักษะ ในการทำงานรูปแบบใหม่ การใช้เครื่องมือ AI ในด้านการทำงาน การศึกษา การทำงานแบบฟรีแลนซ์ และการทำงานในลักษณะ ขายตรงโดยใช้ Social Commerce และก็ Marketing การ อบรมที่สถานทูตจัดเนี่ย เพราะว่า มีความสำคัญมีความสำคัญมาก AI เป็นเทคโนโลยีใหม่ อยู่ในแวดวง ผมคิดว่าในโซเชียลมีเดียหลายท่านคงเคยเจอนะฮะในแวดวงวิทยาศาสตร์ ในแวดวงของ อุตสาหกรรม หลายท่านก็คงพบมาแล้ว แต่ว่าในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการศึกษา เรื่องของเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ นโยบายภาครัฐ AI เนี่ยก็เป็น แรงขับเคลื่อนสำคัญในการ เปลี่ยนแปลง สังคมอย่างลึกซึ้งอย่างรวดเร็ว เพราะว่าข้อมูลในยุคปัจจุบันเนี่ย ไปเร็วมาก ข้อมูลถือว่าเป็น ทรัพยากรใหม่ แล้วใครที่ ใช้ข้อมูลได้ดีรวดเร็ว สามารถนำไปตัดสินใจ ก็มีข้อได้เปรียบ การเข้าใจการใช้ AI อย่างถ่องแท้อย่างมี ประสิทธิภาพ เป็นสิ่งจำเป็นในยุคปัจจุบัน โดย ไทย แล้วก็ในประเทศที่ผมอยู่คือ UAE เนี่ย เห็นความสำคัญของ AI เป็นอย่างยิ่งนะฮะการพัฒนาประเทศการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วย ของใหม่ๆ นวัตกรรม ก็ต้องเพิ่มศักยภาพของบุคลากร ในทุกระดับ เราก็เลย เห็นว่าการอบรมเรื่อง AI เนี่ย สามารถที่จะทำให้ ทุกท่านที่เข้าร่วมอบรม มี ความสามารถมากขึ้น มี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ผมได้เชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภราดร สุรีพงศ์ ปัจจุบันท่าน ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรการจัดการ เทคโนโลยีดิจิทัลนะฮะ ของวิทยาลัยศิลปะ สื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยท่านถือว่าเป็นเนี่ยบุคคลสำคัญในด้าน AI ท่านเป็นบุคคลสำคัญด้านนี้ในระดับต้นๆของประเทศไทย ปีที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสต้อนรับอาจารย์ภราดรท่านมาประชุมที่ UAE แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันในเรื่อง AI ผมก็ประทับใจมาก ก็เลยเชิญท่านนะให้มาอบรมพวกเรานะในครั้งนี้ก็ขอประกาศนะเพื่อว่าหลายท่านจะใช้โอกาสนี้เสริมสร้างความสามารถของตัวเองต่อไปนะครับ สวัสดีครับ